สำหรับนักเรียนที่จะสร้าง Google Form นะคะจาก ipad นะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้ามาที่หน้า Google ของตัวเองนะคะ จะเข้าจาก แอปไหนก็ได้นะคะ ให้เข้ามาที่ Google ของเรานะคะ ถ้าให้ง่ายก็เข้าจาก Safari ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดพิมพ์เลยค้นหา Google Form นะคะ พิมพ์หา Google Form จากนั้นให้เราเลือกคำว่า Google Form Sign In นะคะ ในกรณีนี้คือครูลงชื่อเข้าใช้ไว้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการตรวจสอบด้านขวามือของตัวเองตรงคำว่า Google เห็นไหมที่มีรูปโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ กดเข้าไปแล้วทำการเช็คดูว่าตอนนี้มันเป็นเมลของโรงเรียนแล้วหรือยัง ถ้าเมลของโรงเรียนเนี่ยจะลงท้ายด้วย แอท เอส เจ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เห็นไหมคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เมื่อมันเป็นเมลโรงเรียนแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดคำว่า เริ่มแบบฟอร์มใหม่นะคะ ตรงคำว่าว่างแบบนี้ ส่วนใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ค่อยๆดูคลิปแล้วไปทำตามได้เลยนะคะ มันแตกต่างตรงที่ภาษาแต่ลูกเล่นและเครื่องมือมันเหมือนกันนะคะ กดคำว่าว่าง กดเข้าไป จากนั้นเราก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ ซึ่งมันเหมือนในโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ ให้นักเรียนกดคำว่าฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ แล้วก็สร้างแบบฟอร์มขึ้นมา เราจะพิมพ์ว่าแบบสำรวจ แบบสอบถาม อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นของใคร เพราะเวลาเราทำให้เพื่อนเนี่ย มันก็จะมีหลายคนถูกไหมที่เข้ามาดูของเรานะคะ ครูก็ใส่ไปของ Kawinyarat ละกัน แบบนี้นะคะ จากนั้นครูก็จะเปลี่ยนชื่อคำว่าแบบฟอร์มไม่มีชื่อด้านบนเนี่ยให้มันเหมือนกันนะคะ ทำให้มันเหมือนกันทำได้ยังไงนะคะ เรามาดูกัน เราก็ไปกดคำว่าแบบฟอร์มไม่มีชื่อด้านบนนะคะ จากนั้นคำถามก็เลือกเลย คำถามไม่ระบุชื่อนะคะ อ่า แล้วก็ใส่คำถามบังคับของเราไปก่อน ก็คือชื่อ นามสกุลนะคะ อ่า และให้ดูตรงตัวเลือกนะคะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะมาอยู่ฝั่งขวามือ ให้เราเลือกเป็นคำว่าคำตอบสั้นๆนะคะ จากนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือคำว่าจำเป็น ให้กดคำว่าจำเป็นไปด้วย แล้วก็ทำการคัดลอกสำเนาลงมานะคะ จากชื่อนามสกุลเราก็เปลี่ยนเป็นเลขที่นะคะ ให้เขาใส่เลขที่ อ่า แล้วก็คัดลอกมาเป็นคำถามต่อไป อ่า คำถามต่อไปแล้วใส่ไปเลยหนึ่งคำถามว่า อ่ะ เพื่อนเราเนี่ย อ่ะ ก็เขียนไปเลยว่าเขาอะชอบเรียนวิชาอะไร อ่า บ้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าช่องทำเครื่องหมาย จากนั้นนะคะ ก็ให้ใส่ไปเลยว่า อ่า คณิตศาสตร์นะคะ อ่า สังคม สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ สุขศึกษา ทำเป็นช้อยให้เพื่อนเราเลือกเลยนะคะ ทำไปหลายๆช้อยเลย พละศึกษา พละศึกษานะคะ ภาษาไทย เทคโนโลยี การงาน อังกฤษ วิทยาศาสตร์ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะ ถ้าใครอยากจะตกแต่งนะคะ ให้นักเรียนทำการกดตรงที่แถบจานสี เหมือนในโทรศัพท์เลย กดเข้าไป จากนั้นก็เลือกคำว่าเลือกรูปภาพ เราจะใส่ธีมให้มันดูน่ารักน่ารักขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่า ก็เลือกไป หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะ กดแทรก เลือกขึ้นมาแล้วก็กดแทรกนะคะ อ่า เมื่อกดแทรกมาแล้ว เมื่อเราไปเลือกแบบที่มันเป็นธีมเนี่ย เขาก็ทำการส่งนะคะ รูปแบบมาให้เราแบบนี้นั่นเองนะคะ เราก็ทำการส่งให้เพื่อนเราเพื่อให้เพื่อนเราตอบแบบสอบถามนะคะ ก็กดส่ง จากนั้นให้เราเลือกตรงกลางตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเป็นลิงก์นะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนเรานะคะ เอาไปวางนะคะในอาอาจจะเป็นแชท Facebook แชท ไอ จี อะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างจาก iPad นะคะ